20 นาทีที่แล้วบอกว่าอีก 10 นาทีถึง
ใช่ครับ
มันเป็นการหลอกในหลอกอีกทีหนึ่ง
ฟังไม่รู้เรื่อง เป็นครั้งแรกนะครับที่เราจะทำการอัดแกรนด์เปียโนจริงๆเลยใช่ไหมคุณเสง สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ที่สตูดิโอ 28 นะครับผมมาคนแรกนะครับเพราะว่าปกติเนี่ยเวลามาห้องอัดผมก็มาคนแรกอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่ม set up กลองกันครับแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยผมไม่สามารถออกจากประตูนี้ได้นะครับเพราะว่ามีคนเฝ้าประตูอยู่ ฮัลโหล ฮัลโหล ขอออกหน่อย เหรอนอนขวางประตูตอนนี้นะครับกำลังทำการ set up กลองนะครับเป็นอย่างแรกนะครับ แล้วเจ้าของกลองเขาอยู่ไหนอะเนี่ย
เขาบอกว่าอีก10 นาทีถึงครับ
อีก10 นาทีถึงเหรอ
ใช่บอกผมเมื่อ20 นาทีที่แล้ว
20 นาทีที่แล้วบอกว่าอีก10 นาทีถึง
ใช่ครับ
ก็อันนี้คือน้องอาร์ตนะครับน้องอาร์ตไม่ได้ทำงานมานานแค่ไหนครับ
ไม่นานประมาณ2-3 เดือนแล้วครับ
2-3 เดือนแล้วครับคิดถึงงานมากนะครับนี่ให้ดูว่าห้องนี้ใหญ่มากนะครับ หลายๆคนนะครับอาจจะรู้สึกคุ้นๆตานะครับกับสตูดิโอนี้นะครับเพราะว่าสตูดิโอนี้มันคือสตูดิโอที่เราออดิชั่น BandLab นะครับ
Three Man Down เชอราบันทิลลี่เบิร์ดและสำราญรื่นครับผม
ก็วันนี้ถือเป็นเหมือนแบบการมารำลึกความหลังนะครับที่นี่นะครับผมมีสิ่งที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับก็คือกระดาษแผ่นนี้นะครับเป็นเหมือนแบบว่าวันนี้เราจะใช้ไมค์อะไรอัดบ้างนะครับคือห้องอัดอื่นเนี่ยผมไม่เคยเห็นใครทำเป็นชีตแบบนี้เลยครับจริงๆการอัดเพลงเนี่ยผมมองว่าอัดกลองเนี่ยน่าจะยากสุดนะเพราะว่ากลองเนี่ยมันมีอุปกรณ์หลายชิ้นนะครับจาก list เนี่ยใช้ประมาณ10ตัวเลยนะครับเฮนรี่ครับ this is over plan to record today right?
Yeah, just this is just the drums.
Oh, just for the drum.
Yes, sir.
I never see any studio do the sheet like this before.
<laughs>
<laughs> This is the first time.
So I forget the numbers. I walk to the drum room and then, oh, what was the number? Fuck.
Oh, that's why you need to do like this, right?
<laughs> Yes, sir.
Okay.
Yeah.
โอเค นี่คือเฮนรี่นะครับ เฮนรี่เป็น
สวัสดีครับ
engineer ที่จะช่วยเราอัดเพลงวันนี้นะครับผม แล้วเขาก็มาถึงนะครับ มีคนฟ้องว่าคุณบอกว่าจะถึงตั้งแต่10 นาทีที่แล้ว
ผมมาเอาจริงอ่ะมันเป็นการหลอกในหลอกอีกทีหนึ่งเพราะว่า
ลองให้เราอีกทีหนึ่ง
เรานัดกันกี่โมง
2 โมง
2 โมงผมหลอกเขาว่าบ่ายโมง
โอเค
เขาก็เลยโทรมาเอ้ยพี่ผมถึงแล้วบ่ายโมงเอ้ยอีก10 นาทีพี่ถึงแล้วผมก็มาตรงเวลาสรุปคือผมเป็นคนที่มาตรงเวลาแต่ผมหลอกเขาอีกทีหนึ่ง
เป็นการนัดหลอก โอเคเพราะว่าจริงๆเขาต้องมาก่อนถูกแล้ว น้องอาร์ตต้องมาก่อนถูกแล้ว เพราะว่าเขาต้องมา set up กลองไง
ใช่ผมคิดไว้แล้วแล้วทีนี้เนี่ยผมจะบอกว่าวันนี้เป็นวันแรกของชีวิตน้องกระพุงที่จะมาเข้าสตูดิโอ
เพราะว่าจริงๆน้องกระพุงเนี่ยไปเล่นสดอย่างเดียวไม่เคยเข้าสตูดิโอมาก่อนเลย
ไปเล่นสดอย่างเดียว ต้อง ถึงแล้ว
ใหญ่เกินไป
สวัสดีครับ สตูดิโอใหญ่มากแต่ใช้ห้องเล็ก
ไม่ใช่เพราะว่าจองโซนใหญ่อะเราจะเสียเงินเยอะขึ้นนะครับปกติเราจะอัดสตูดิโอเหมือนแบบเล็กกับกลางนะครับเพราะเรารู้สึกว่าเราไม่ได้ใช้
อ๋อ ทรัพยากรขนาดนั้น
ทรัพยากรมากขนาดนั้นแต่ว่า
ใช่แต่คราวนี้ต้องใช้ทรัพยากรเยอะห้องอื่นเต็ม
ห้องอื่นเต็ม <laughs> ลองเปลี่ยนสตูดิโอบ้างนะครับลองเปลี่ยนอะไรใหม่ๆบ้างนะครับเผื่อจะมีอะไรที่ดีขึ้นนะครับ
เผื่อมันจะมีอะไรดีๆเป็นไอเดียอะไรอย่างนี้ใช่
ประมาณนั้น
อันนี้กำลังปรึกษากับเฮนรี่อยู่นะครับว่ากลองแบบไหนถึงจะเข้ากับเพลงนี้ที่สุดซึ่งผมจะทำในแบบที่ผมไม่เคยทำมาก่อน
อ้าว
เอ้า
มาทำอะไรเนี่ย
มาอัดเพลงครับนี่ครับตอนนี้เรากำลังอัดกลองอยู่นะครับ
คือมาถึงก็รู้เลยเหรอ
ใช่มาถึงรู้เลย
<laughs> เพิ่งเดินเข้ามารู้เลยเหรอ
ว่าอัดกลอง เพิ่งเดินมาเมื่อกี้เลยคุณถ่ายมาตั้งนานแล้วผมรู้นะครับจนแบตหมด
เหมือนรู้ทุกอย่าง
แล้วโทรให้ผมเอาแบตมา
ปกติอะบางอย่างเราไม่ได้อัดที่สตูดิโอบาง
ใช่
อย่างผมอัดที่บ้านอะไรเงี้ยแต่ว่าวันเนี้ย
เราจะอัดสตูให้หมด
จะพยายามอัดในสตูให้หมดนะครับ
เพราะอะไร สตูแพง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่ชื่อไบร์ทครับ
คุณคือใครครับ ไบร์ทเป็นน้องชายของเตนะครับวันนี้ไบร์ทมาอัดเบสนะครับ
ใช่เหรอใบมาอัดเบสตอนนี้โอมใกล้จะถึงแล้วนะครับ
ผมแค่บอกว่าใกล้จะถึงแล้วแต่ว่าไม่รู้ว่าใกล้จะถึงแล้วจริงหรือเปล่า
ไม่ได้บอกด้วยว่าใกล้จะถึงที่ไหน
ใกล้จะถึงบ้านเจสันแล้ว
ใช่อันนี้คือ sound engineer ของเราในวันนี้นะครับคือเป็นนักเตะเก่าตำแหน่งกองหน้านะครับเตะอยู่อาร์เซนอลนะครับ
ช่วงที่เขาแบบเปลี่ยนถ่ายผู้เล่นนะครับเขาก็มาประจำอยู่ตรงนี้
ศึกษาเริ่มศึกษาการทำ sound
การทำ sound
ใช่แล้วก็สุดท้ายก็เอามาดีเอาดีทางนี้ดีกว่า
ช่วงโควิดที่ผ่านไปนะเขาก็ได้มาฉีดกลูเตนนะทำให้ผิวขาวขึ้น
<laughs> กูเตนเนี่ยกูเตนอยู่ในขนมปังไหม
พอเราผม
ว่ามีคนแอบมองเราอยู่บ้างตอนนี้
มีคนแอบ
ไม่ใช่พวกนี้รู้สึกว่ามีคนแอบมองป่ะ
ใครวะ
รู้สึกว่ามีคนแอบมองไหม
ใครแอบมองผม
รู้แล้วเหรอรู้แล้วเหรอ
รู้แล้ว
รู้แล้วอ่านะ
สองตัวเลย
ไหนไหนไหน ดูดิ โอเคครับหลังจากอัดเสร็จแล้ว
ก็ต้องใส่แมสก่อน ผมบอกเลยว่าผมเหมือนย้อนเวลากลับไป มันเป็นแบบวงผมหยิกอะทำผมยาวๆ เป็นวงร็อกอะทำให้ผมรู้สึกว่ารู้จักพ่อตัวเอง
โอเค
เพราะว่าฟังเพลงแบบนี้มาตั้งแต่เด็ก โต๊ะตุงโต๊ะตุง
ว่าแต่คุณรู้สึกว่ามีใครมองคุณอยู่หรือเปล่า
เอาดีๆ
กูนั่งเก่งมาตลอดแล้ว
ไม่รู้เรียกว่าคุณหรือเปล่าแต่สอง ทำอะไรครับคุณโอ
สั่งข้าวให้เตครับ
คุณเตชอบกินอะไรกินอะไร
ผมรู้ใจคุณเตอยู่แล้ว
ใช่เหรอปกติไปต่างจังหวัดนี่คุณเตกินอะไร
ข้าวต้มข้าวต้ม
ชอบน้อยกว่าข้าวต้มนิดนึงอะ
ชอบน้อยกว่าข้าวต้มนิดนึงเหรอ
กะเพรา Easy Buddy อร่อยที่สุดใน3โลก ผมบอกเลย อยากให้ไปลองกิน ถ้าเป็นไปได้ก็มาเป็นสปอนเซอร์วงซะหน่อย เพราะว่าพวกผมกินกันบ่อยมาก
ผมกินทุกวันเลย
ผมโคตรชอบกะเพรา Easy Buddy
กินทุกวันเลย
ไข่ดาวเนี่ยมันเป็นไข่
ไข่เป็ด
ไข่เป็ด
เป็ดแล้วถ้าจริงๆ
ไข่เป็ด
ถ้าความสำคัญของมันคือ ถ้าคุณไปกินที่ร้านคุณจะได้กินซุปด้วย ซุปเขาเนี่ยโคตรอร่อย
ซุปกะหล่ำดอง
ซุปกะหล่ำดองอร่อยมาก
อร่อยจริง
เข้าหน่อยนะครับ Easy Buddy
เกิดมาไม่เคยคิดว่าซุปนี้มันจะเข้ากับกะเพราอ่ะ
คือถ้ารวมค่าที่ผมกิน Easy Buddy ไปอะทุกวันนี้น่าจะแบบหลายบาทอยู่ เพราะว่ามันแพง
ชวนกูมาเปิดคลิปมึงก็เปิดสิ
สวัสดีครับวันนี้เรามาสถานที่ที่หนึ่งนี่เลย ข้างบนเรา
ว้า เฮ้ยเอาจริงมันเปิดคลิปกันไปยังวะเนี่ยสวัสดีครับคุณเตเมื่อกี้ผมไปเปิดคลิปกันมาฮะเป็นไงบ้างอัดเพลงเป็นไงบ้างครับ
อ๋อจริงๆแล้วก็เพรา Easy Buddy
ตอนนี้ก็ถึงช่วงเวลาของคุณตูนนะครับผมคุณตูนครับ
ครับ
ทำอะไรอ่ะ
ฝึกกีตาร์
อ๋อฝึกมาฝึกตรงนี้นะ
มาฝึกเฉยๆเราต้องมาฝึกที่ดีๆครับเราจะได้เก่งๆนะอันนี้ลองกีตาร์เทเลนะครับ
คุณไม่ได้เอากีตาร์ตัวเองมา
ลืม
มาทำอะไรครับคุณอีฟครับ
มาเป็นรัดคอค่ะ
ขอรัด
ตอนนี้เจสันกำลังกลับบ้านแล้วครับ
ไปแล้วนะ
เอาโต๊ะมาทำไม ตอนนี้เป็นเวลา 1 ทุ่มครึ่งนะครับตอนนี้เราเริ่มอัด session กีตาร์กันแล้ว
Henry, did you say we have
ฟังไม่รู้เรื่อง
ไอตูนก็ไม่รู้เรื่องหรอกเอาจริง
คือวันนี้เราใช้ภาษาอังกฤษคุยทั้งวันเลย แต่พอกำลังจะเริ่มอัดพี่ sound en บอกอ่ะเอาแล้วนะครับ
โอเค we should tune in going to your drum โอเคโอเคครับ สวัสดีครับ มาพร้อมแล้ว
เอ้าพูดไทยได้ทำไมไม่พูด
ถึงคิวแล้ว
ครับผมอันนี้ก็เป็นสิ่งที่รอทั้งวัน
มีวิธีการเตรียมพร้อมยังไงนะในการอัด
นอนเยอะๆ การอัดเสียงร้องเนี่ยต้องพักผ่อนให้เพียงพอนะครับเขากำลัง set up แกรนด์เปียโนของคุณ
แกรนด์เปียโนนะฮะ
ใช่ เพลงนี้มีแกรนด์เปียโนด้วยนะครับ ถึงจะเป็นท่อนเล็กๆก็ตาม
คือผมก็ถามคุณตูนแล้วว่าเอ้ยเราจะอัดจริงเหรอวะคุณตูนบอกไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ได้ภาพ <laughs> ไม่ได้ใช้ก็ได้ภาพ
ใช่ วิธีการอัดเสียงร้องก็คือนอนให้เยอะนะครับ นอนให้เยอะแล้วก็อัดดึกๆซะเพราะว่าเสียงร้องเราต้องการการเซตตัว
มันเป็นเฉพาะคุณหรือเปล่าหรือว่าอันนี้คือแบบ
ทั่วสากลเลย พวกโอเปร่าต่างๆ จะไม่เล่นตอนกลางวัน จะเล่นตอนเย็นๆหรือค่ำๆดึกๆ เพราะว่าเส้นเสียงต้องการการเซตตัว
แสดงว่าการที่มีคอนเสิร์ตตอนกลางคืนนี้มันเป็นเรื่อง
ปกติปกติครับเอางี้ถ้าอยากรู้ว่าถ้าตื่นเช้าร้องเพลงเป็นไงเปิดเรื่องเล่าเช้านี้
มาก
<laughs> ไม่รอดสักวง
เรามาถึงส่วนที่สำคัญที่สุดของวันนี้แล้วนะครับ เป็นครั้งแรกนะครับที่เราจะทำการอัดแกรนด์เปียโนจริงๆเลยใช่ไหมคุณเสง
อ่ะครั้งแรกของผมด้วย
ขนาดเพลงฝันถึงแฟนเก่าเนี่ยยังไม่ได้ใช้เปียโนจริงๆนะครับ แต่ว่าเพลงนี้ใช้เปียโนจริงๆนะครับ
นี่คือรายการทีวีแชมเปี้ยนนะครับผมได้ซ่อนเงินล้านไว้นะให้ไป
เอาผีก่อน
เรื่องมีอยู่ว่าวันนั้นผมไปบ้านที่ออฟฟิศนะครับของ Three Man Down ผมค่อยๆเดินไป แล้วผมเปิดประตูไปขึ้นไปที่ชั้น 2 ผมเปิดเข้าไปในห้อง เจอโอมไม่ได้แปรงฟัน น่ากลัวมาก
คุณเดี๋ยวทุกคนสนใจการเล่นของกูหน่อยนะ <laughs> สนใจหน่อย
ผมไม่ใส่หูฟังด้วยสิ ใส่หู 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 เอางี้
ครับผม
บอกเขาไปว่ามึงต้องเล่นกี่วิในเพลงเนี้ย
10 วิ
อ่ะเล่นโชว์ไป10 วิ
อ๋อนี่คือกูเล่นได้เลยเราก็เสร็จ
เล่นสิ
เสร็จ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 
เล่นสิ
ใส่หู
เสร็จ
เล่น
ใส่หู
เสร็จ
เล่น
บราโววันนี้เราจะพาทุกคนนะครับมาพบกับโชว์สุดพิเศษนะครับ ก่อนที่เราจะจากกันไปในวันนี้นะครับ ฝากกดติดตามนะครับช่อง Downtown Channel ด้วยนะครับ พวกเราตั้งใจซ้อมมาให้ทุกคนได้ดูเลยนะครับ
ไปดูกันเลย Just killed a man.
Put a gun again again. Pull my trigger now again. Mama, life is just begun. But I got a all the way. Mama, I don't wanna die.
ของมึงเนี่ย
Will be dead at all.
Too late.
เปลี่ยนเคสเลยอะ My time is gone. กิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
And the table all that's been,
but it's all the time. Goodbye, everybody. I got to go.
I got to go.
Life is just begun.
I don't wanna die. Sometimes
ทำไมเปียโนมันเลื่อนวะ